สวัสดีตอนเย็นๆจ้า มากินข้าวแลงเด้อบัดที่นี่ มื้อนี้บ่ไปไสเด้ กินข้าวแลงอยู่บ้าน เพราะว่ามีอาหารเมนูเด็ด มาอ้าง แกงหวาย ใส่เห็ด นี่ คุณน้องเพิ่นแกงมาสู่กิน เฮ็ดกับข้าวแซ่บทุกอย่าง ขาหมู <laughs> อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยังเอา แหนม แหนมหมู แหนมตุ้ม แหนมบ่ตุ้ม แหนมง่ายๆนี่แหละ แซ่บแซ่บ ซื้อมาจากบ้านเจเตะขายส้มตำ ขาประจำแซ่บ เบิ่งพ่อใหญ่กินอ้าง แซ่บปะ โอ้ จ้ำฮอดน้ำจักแซ่บบ่แซ่บคิดเอาโลด แกงจ้ำน้ำมีอยู่ไส โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บกินกันเด้อบัดนี้ กินนำพ่อใหญ่ก่อน เว้ย คือสดควายว่าเป็นตาแซ่บ สดแห้งๆนะแหม่ กินให้เบิ่ง อืม แซ่บโพดแซ่บโพ อืม มาเด้อพี่น้องกินก่อนบัดนี้